อุ้ยยัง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 ฮะ ให้ลุ้นกันต่อไป
두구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 . 아, 오케이. 아, 둘, 두 분인데 둘 중에 한 분.
อัน อันนี้มีสองคนนะครับ เดี๋ยวเลือกหนึ่ง
ครับ
왼쪽? 오른쪽?
ซ้ายขวา
ซ้ายหรือขวา เอาข้างไหนดี ที่เลือกมาสองอัน
몰라. 자, 오른쪽.
ไม่รู้แล้วครับงั้นเอาฝั่งนี้ครับฝั่งขวา
ขวา
โอเคครับ เอาละฮะ ตอนนี้ลุ้นกันเลยนะฮะว่าผู้โชคดีคือใคร เราต้องทำซาวกันเองฮะ คุณคิมซอนโฮ คุณคิมซอนโฮอยากประกาศเองไหมฮะ อยากไหมฮะ
어, 존 A.
โซน A
โซน A อยู่ไหน โซน A ยกมือขึ้น โซน A อยู่ตรงนี้ฮะ โรอะไรฮะ โรอะไร ตัวอักษรอะไรครับ
J열.
J
แถว J
แถว J
A.
แปด
โอเคครับ ไม่ต้องลุกขึ้นมานะฮะ เมื่องานจบติดต่อรับได้ที่จุดลงทะเบียนได้เลยนะครับ ยินดีด้วยครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
축하드 려요.
ยินดีด้วยนะครับ
ดีใจด้วยฮะ ดีใจด้วยฮะ
어, 나, 나오셔?
โอ้ออกมาเลยเหรอครับ
이거 드려, 드릴까요?
จะให้เลยดีไหมครับหรือยังไง
แล้วแต่คุณคิมซอนโฮเลยฮะ เออ
네.
โอ้อุตส่าห์ออกมา สวยสุดของวันนี้คุณพี่
Your name? Name? 어, 남성? 어.
ไม่รู้จะยืนตรงไหนไม่ให้อยู่ในเฟรมพี่น้ำส้ม ดีใจกับพี่น้ำส้มด้วยครับ
<laughs>